จากตัว business model นะลองไปดูนะคะ เพราะเราก็พูดถึงว่า business model มีตั้ง สิบ กว่าแบบนะคะเราที่เราเรียนเรียนกันมานะใช้เป็น consulting model เป็นเป็นแบบที่เราทำเป็น pyramid model อะไรอย่างเงี้ยมีของตั้งแต่นะถูกที่สุดจน basic ที่สุดจนกระทั่งนะก็เรียกว่า top ของนะสินค้าตัวนั้นใช่ไหมเวลาเราซื้อรถ basic เลยอย่างนี้นะไม่ต้องมีปรับแต่งอะไรราคาเท่านี้คราวนี้ก็กระโดดขึ้นไปนิดนึงถ้าปรับตรงนี้หน่อยตรงนั้นหน่อยจนกระทั่งถึงนะคะ top ของมัน อันนั้นก็เป็น business model อีกแบบหนึ่งนะนี่ก็นะคะเป็นเรื่องของการที่นะเราพูดถึงการที่เราจะสร้างความได้เปรียบเชิงการแข่งขันนะทำได้ยังไงบ้างนะคราวนี้กลับมานะคะหลายคนอาจจะมองว่าเอ๊ะแล้วตรงนี้นะคะที่ที่เรียนเรียนไปนั้นเนี่ยนะคะเราก็มาเริ่มตัวนี้นะอาจารย์อธิบายโดยรวมไปก่อนนะคะเพื่อเพื่ออะไรเพราะว่าเวลาถ้าสมมุติว่าเราออกเป็นกรณีศึกษาเนี่ยคุณอ่านเนี่ยแล้วคุณสามารถจะวิเคราะห์ได้ การอ่านกรณีศึกษานะคะอ่านไปแล้วต้องติ๊กต้องหมายถึงว่านะคะเราต้อง mark ไว้ว่าอันนี้มันคือไฮไลท์สำคัญอะไรนะบริษัทนี้เขาใช้อะไรในการที่ทำประสบความสำเร็จเขามีโอกาสยังไงเขาก็คือหมายถึงพออ่านถ้าถ้าเป็นกรณีศึกษาอ่านแล้วดูว่าไอ้ตัว SWOT เนี่ยที่เราพูดถึงเครื่องมือนั้นเนี่ยอันนี้คือ strength ของเขาอันนี้คือ weaknesses มาอันนี้เป็น opportunities อันนี้เป็น threats mark ไว้เลยเห็นไหมถ้าเป็นกรณีศึกษานะคะคราวนี้ในกรณีศึกษาส่วนใหญ่ถ้าอาจารย์ให้เนี่ยอาจารย์ก็พยายามนะจะให้ตัว financial statement ด้วยก็คือเรื่องของตัวเลขทางการเงิน คราวนี้เนื่องจากเวลาสองชั่วโมง สมมุติว่าถ้าออกเป็นกรณีศึกษาไอ้ financial statement ให้คุณมาวิเคราะห์ current ratio อะไรคุณก็นั่งจิ้มกันนั่นแหละนะเราคงไม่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 โหดร้ายขนาดนั้นนะคะถ้าออกมี financial statement หรือว่ามีข้อมูลทางด้านการเงิน เราคงให้เป็นก็เรียกว่าตัวเลขสำเร็จรูปมา เพียงแต่ว่าเดี๋ยวตอนบ่ายเนี่ยที่อาจารย์อรุณีจะสอนคุณเนี่ยบรรยายสรุปเนี่ยคุณก็ต้องดูให้ได้ว่าถ้าตัวเลขอันนี้ที่เขาให้มามันบอกอะไรเราเห็นไหมนะในเรื่องของนะคะเราจะต้องมองว่าไอ้ตัวนะ net profit อันนั้นทุกคนรู้อยู่แล้วว่าเออเรื่องกำไรมันเป็นยังไง เรื่อง sales growth เป็นยังไงนะแม้กระทั่งนะตัว market share คือสิ่งเหล่านี้มันจะช่วยบอกอะไรเรา ซึ่งตรงนี้เรื่องกลยุทธ์ต้องใช้หมด การตลาดการเงินนะเรื่องของการผลิตอะไรก็ตามเนี่ยนะคะ เอช อาร์ ทุกอย่างต้องมาใช้หมดนะคราวนี้เวลาที่เราพูดถึงการจัดการเชิงกลยุทธ์นักศึกษาถึงจะต้องนะคะเข้าใจตัวโมเดลตัวนี้นะคะนะคะเรื่องของเราบอกว่ามันมีทั้งหมดนะอันนี้มันเล็กมากเดี๋ยวอาจารย์เอาตัวนี้ดีกันนะคะ นะในเรื่องของ Basic Model นั้นนะเวลาเราพูดถึงการจัดการเชิงกลยุทธ์ทั้งหมด ทั้ง process มันทั้งหมด จะต้องมีสี่องค์ประกอบใช่ไหมคะ สี่องค์ประกอบนี้นะคะก็คือการที่เราจะต้องมีการตรวจสอบสภาพแวดล้อมนะ เราจะต้องนะฮะตรวจสอบสภาพแวดล้อม นะคะแล้วก็จะต้องมีนะ การที่เราจะต้องมีการกำหนดนะฮะกลยุทธ์ เสร็จแล้วต้องนำกลยุทธ์ไปใช้นะคะ แล้วก็มีการประเมินผลและควบคุม เพราะนั้นมีสี่องค์ประกอบ เวลาออกข้อสอบนะฮะอาจารย์พยายามช่วยคุณอย่างมากก็คือว่า เราจะออกสองนะสอง element สององค์ประกอบแรกข้อหนึ่ง ห้าสิบใช่ไหมร้อยคะแนนใช่มันสองร้อยใช่ไหมคะ ร้อยร้อยหนึ่งขอโทษ นะฮะเพราะฉะนั้นห้าสิบคะแนนก็คือกลุ่มกลุ่มแรกแล้วก็ strategy implement กับ control ก็อีกคำถามหนึ่ง นะเพื่อที่ว่า นะคะถ้าบอกรวมไปหมดเนี่ยนะบางทีเราก็ไปขยำเละหมดเลย นะเพราะฉะนั้นเอาเอาทีละส่วน เพราะฉะนั้นส่วนใหญ่ก็สอบถามคำถามที่ถามจะถาม part แรกก่อน นะแล้วก็นะตอนท้ายนะคะก็อีกสอง element หลัง นะคะก็ ตรงตรงนะคะส่วนแรกก็จะพูดถึงการ ที่เราจะต้องมีการวิเคราะห์สภาพแวดล้อมเนี่ยนะคะแล้วก็การกำหนดกลยุทธ์มาแล้วพออีกข้อหนึ่งเราก็จะต้องถามเรื่องการนำกลยุทธ์ไปใช้ กับเรื่องของการประเมินผลและควบคุม อ่า เดี๋ยวยังไงฝากนิดนะคะเตือนด้วยถ้าเวลาพอดีต้องขอโทษอาจารย์ เพิ่งลงเพิ่งกลับจากญี่ปุ่นแล้วอาจารย์ลืม ลืมปรับนาฬิกา เดี๋ยวจะเลยคุณไปอีกสองชั่วโมง นะ เดี๋ยวเดี๋ยวช่วยบอกด้วยนะคะนิดหนึ่งเดี๋ยวจะบรรยายเพลิน อ่านะคะเอ่อคราวนี้นะคะเอ่อ คือเมื่อกี้เห็นนาฬิกาก็งงว่ามันเที่ยง ยังไม่ถึงใช่ไหม อ่าโอเคนะคะเพราะฉะนั้นรูปนี้ที่นะคะอาจารย์อยากให้ว่าเวลาคุณ วิเคราะห์นะคะเกี่ยวกับเรื่องของการบริหารจัดการอะไรก็ตามเนี่ยมองรูปนี้ให้ออก นะคะว่าเวลาที่เราจะวิเคราะห์นะคะว่ากิจการของเราจะทำอะไรยังไงเราต้องมองถึงสภาพแวดล้อมเพราะฉะนั้นตัวสภาพแวดล้อมภายในนะคะเป็น internal นะคะ environment นั้น นะเราก็ต้องมีโครงสร้างใช่ไหมฮะมีเรื่องของวัฒนธรรมและก็ resource ที่อาจารย์พูดไว้เมื่อกี้ นะคะ นะอันนี้ก็คือการที่นะเราต้องวิเคราะห์สภาพแวดล้อมภายในภายนอกมีสองชั้นนะคะ นะภายภายนอกนั้นเนี่ยเป็น tax environment สภาพแวดล้อมที่ส่งผลกระทบทางตรง เป็นระดับของ industry นะคะแล้วก็สภาพแวดล้อมที่ส่งผลกระทบทางอ้อม เพราะฉะนั้นในแต่ละอันเนี่ยจะมีเครื่องมือ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราจะมีการจัดทำกลยุทธ์ขึ้นมาสิ่งแรก นะคะเราจะต้องวิเคราะห์สภาพแวดล้อมใช่ไหม คราวนี้ถ้าสมมุติว่าในกรณีที่เราเป็นกิจการที่ได้เปิดดำเนินการไปแล้ว สิ่งสำคัญก็คือ เราจะต้องนะสิ่งสำคัญที่ที่เราจะต้องดูต้องไปดูผลประกอบการ ที่ที่นะงวดที่แล้วปีที่แล้วนะอันนั้นก็เป็นเรื่องที่เราจะต้องนะดูว่าผลประกอบการเราปีที่แล้วเป็นยังไงกลยุทธ์ที่เราใช้ปีที่แล้วเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะคะนั่นกรณีที่ ผ่านมานะคะ แต่เสร็จแล้วเราก็ต้องดูสภาพแวดล้อมในปัจจุบัน นะคะ ถ้าหากว่านะคะเราไม่ได้ออกเป็นกรณีศึกษาเนี่ยเราออกเป็นตัวตุ๊กตาเนี่ยนะอนุญาตให้นักศึกษานะเพิ่มข้อสมมุติฐานเกี่ยวกับสภาพแวดล้อมปัจจุบัน ได้ เห็นไหมคุณก็ต้อง บอกว่าเนี่ยนะฮะในสภาพการปัจจุบันเนี่ยเศรษฐกิจมันเป็นอย่างนี้การเมืองมันเป็นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยนะคะคุณสมมุติเพิ่มเติมได้นะคะ นะนี่ก็เป็นนะเรื่องที่เราจะต้องวิเคราะห์สภาพแวดล้อมนั้นเนี่ยนะฮะ อันนี้เรามาดูนะคะว่า จากที่นะคะ เวลาที่เราจะนะคะกำหนดกลยุทธ์เราบอกว่าต้องกำหนดกลยุทธ์ทั้งสามระดับใช่ไหม เราต้องกำหนดตั้งแต่นะ corporate ใช่ไหม เป็นกำเป็น กลยุทธ์ระดับองค์การใช่ไหมแล้วก็มาดูนะคะว่า เป็นนะคะเรื่องของกลยุทธ์นะระดับฝ่ายหรือที่เราเรียก business strategy แล้วก็มาถึงฟังก์ชันใช่ไหมกลยุทธ์ระดับหน้าที่หรือระดับหน่วยงาน ซึ่งมันก็จะมี business function ที่สำคัญ เวลาเราทำธุรกิจ ฟังก์ชันนะหน้าที่นะคะที่สำคัญในการประกอบธุรกิจนะคะอันแรกก็คือการเงินใช่ไหมการผลิตใช่ไหมเรื่องของการตลาด เรื่องของการจัดการทรัพยากรมนุษย์อะไรพวกนี้เป็นฟังก์ชันหลักๆนะแล้วก็อาจจะมีมากกว่านี้ก็ได้นะนั่นก็เป็นเรื่องของ business function เพราะนั้นเวลาที่เรากำหนดกลยุทธ์เราต้องกำหนดทั้งสามระดับ ใช่ไหมก็ต้องทำความเข้าใจว่า ในแต่ละระดับนั้นเนี่ยนะคะ มันกำหนดไปนั้นเนี่ยนะมันมีวัตถุประสงค์ยังไง สำหรับ corporate level กลยุทธ์ระดับองค์การ นะเป็นการที่นะบอกให้เรารู้ว่ากิจการนั้นจะต้องทำอะไร แล้วจะเดินไปในทิศทางไหนอันนั้นคือกลยุทธ์ระดับ corporate นะถ้าเป็น business ใช่ไหมระดับธุรกิจ ใช่ไหมซึ่ง การที่เขาเรียกต่างกันกลยุทธ์ระดับธุรกิจหรือกลยุทธ์ระดับฝ่ายถ้าเขาใช้คำว่า division นะในปัจจุบันถ้าธุรกิจสมัยใหม่เนี่ยเขาจะเรียกเป็นอะไรเขาไม่เรียก division เขาจะเรียก business unit ที่เราเรียกแต่ละ บี ยู อย่างเงี้ย เห็นไหมเราถึงเรียกกลยุทธ์ตรงนี้ว่ากลยุทธ์ระดับธุรกิจ มาเราก็จะงงทำไมมาเรียกกลยุทธ์ระดับธุรกิจ เพราะว่าเราไม่ได้เรียก division แล้วนะคะ ปัจจุบันโครงสร้างของหลาย ๆ แห่งเขาจะเรียกเป็น business unit นะเพราะนั้นชื่อตรงนี้มันก็เลยจะออกมาเป็นนะเป็น ตัว business นะ strategy แต่ถ้าเป็นกิจการที่นะยังใช้ division อยู่ ตรงนี้เขาก็จะเรียกเป็น divisional strategy นะคะ เพราะนั้นถ้าไปอ่านเจอในหนังสือที่อื่นอะไรก็ตาม business strategy กับ divisional strategy คือกลยุทธ์ระดับเดียวกัน ขึ้นอยู่กับว่ากิจการนั้นเนี่ยประกอบธุรกิจแบบไหนนะถ้าส่วนใหญ่ถ้าเขาไปประกอบธุรกิจเป็น single business ธุรกิจใหญ่ธุรกิจเดียว เขาจะเรียกกลยุทธ์ ในระดับที่สองตรงนี้นะคะ ระดับรองมาจาก corporate นั้นว่า นะ divisional strategy แต่ถ้าเขามีนะกิจการหลาย ๆ กิจการมีสินค้าหลาย ๆ ตัวอะไรทั้งหลาย เขาจะเรียกตรงนี้ว่าแต่ละ บี ยู ก็เป็น business unit นะเพราะนั้นก็เป็นกลยุทธ์ในระดับ business นะคะ แล้วก็ functional คราวนี้กลยุทธ์ระดับ business นั้น นะเวลาเรากำหนด นะกำหนดไปทำไม เราก็ต้องดูว่าระดับบนคือ corporate เขากำหนดไว้ยังไง เราต้องมาดูว่า นะกลยุทธ์ในระดับ business นั้นแต่ละ บี ยู ของเราหรือแต่ละ division นั้น เราจะต้องเซิร์ฟสนองตอบกลยุทธ์ระดับบน เพราะฉะนั้นนะนั่นก็คือเราจะทำอย่างไร นะตรงนี้มาดูว่าเราจะทำอย่างไรในแต่ละ บี ยู how to นะแต่ถ้าข้างบน corporate strategy เป็น what is เราจะทำอะไร นะคะแต่มาถึงระดับ business เราจะทำอย่างไร เราจะแข่งขันหรือเราจะร่วมมือ ถ้าเราจะแข่งขันเราจะแข่งขันแบบไหน เราจะใช้ cost leadership หรือเราจะใช้ differentiation หรือจะใช้ focus หรือจะใช้ speed อะไรก็ตาม อันนั้นคือ how to นะคะ คราวนี้มาถึง functional กลยุทธ์ระดับนี้นะคะเวลาเรากำหนด นั่นคือการที่เราจะต้องสนองตอบกลยุทธ์ระดับธุรกิจ นะ เพราะฉะนั้นกลยุทธ์ระดับธุรกิจนั้นเนี่ยนะมันก็จะเป็น เราก็ต้องดูว่า ถ้ากลยุทธ์ระดับธุรกิจเขากำหนดไว้ วางไว้ว่า เช่นฉันจะ differentiate ต้องการสร้างความแตกต่าง เพราะฉะนั้นทุกฟังก์ชันของธุรกิจนี้ ต้อง differentiate หมด เราจะต้องทำยังไง นะ นะที่จะ differentiate นั้นเนี่ยนะฮะอันนี้ก็ เราก็ต้องสนองตอบกลยุทธ์ระดับ business ค่ะ ในกลยุทธ์ระดับฟังก์ชันก็คือสิ่งที่คุณเรียนมาทุกวิชาที่คุณเรียน ถ้าด้าน finance คุณก็ต้องมาดูว่า นะในการที่เราจะนะมีการบริหารจัดการ ในเรื่องของด้านการเงินนั้นเนี่ยนะคะ ก็เป็นการที่ถ้าเราจะ differentiate จะมีวิธีการยังไงที่จะ differentiate ในเรื่องของการเงิน ด้าน marketing เราจะ differentiate ยังไง ใช่ไหมด้าน โอ เอ็ม ด้าน เอช อาร์ อะไรพวกนี้ differentiate หมด เพราะว่าเราต้องดูว่าถ้า business level เขากำหนดไว้อย่างนั้น ถ้า business level บอกฉันใช้ cost leadership ลดหมดเลยนะทำไงที่จะทำให้ต้นทุนมันน้อยลงประหยัดต้นทุนในทั้งหลาย ทุกฟังก์ชันก็ต้องเป็น cost leadership หมดนะคะ เพราะฉะนั้นสองอันนี้จะค่อนข้างใกล้เคียงกัน นะก็นะคะอันนี้ก็เราก็นะมีวิธีการที่ว่าเราจะกำหนดยังไงบ้าง นะนี่พวก mission vision อะไรก็เราไม่ไม่เกี่ยวแล้วนะคะ ในคราวนี้ในการตรวจสอบสภาพแวดล้อมภายนอกนะคะ คือตรงที่ไม่ได้อธิบายนะคะ กลับไปอ่านด้วยนะคะเดี๋ยวบอกไม่ได้สอน นะพวกเราจะบอกเอาเฉพาะที่อาจารย์เขาพูดเพราะมันพูดไม่หมดนะคะ นะคราวนี้ในการตรวจสอบสภาพแวดล้อมภายนอกใช่ไหมเราก็ต้องมาดูว่าตัว สภาพแวดล้อมภายนอกเนี่ย ทำไมเราต้องมีการตรวจสอบสภาพแวดล้อมอ่ะอันนี้พูดตรงนี้ก่อน เห็นไหมการที่เราต้องมีการ ตรวจสอบสภาพแวดล้อมนั้นนะคะ เหตุผล เราต้องการค้นหา ปัจจัยเชิงกลยุทธ์ นะเราต้องการ ค้นหาปัจจัยเชิงกลยุทธ์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นสภาพแวดล้อมภายในภายนอก นะเราต้องการหาตัว strategic factor ปัจจัยเชิงกลยุทธ์ เพราะฉะนั้นปัจจัยเชิงกลยุทธ์ คืออะไร ปัจจัยเชิงกลยุทธ์ไม่ว่าจะเป็นปัจจัยภายในภายนอกไม่ว่าเป็นบวกหรือลบ มันคือปัจจัยที่มีความเป็นไปได้ที่จะทำให้ กิจการของเราประสบความสำเร็จหรือล้มเหลว มันมีปัจจัยเยอะแยะไปหมดมีสภาพแวดล้อมมากมายล้อมรอบเราอยู่เนี่ยนะคะทั้งภายในภายนอก แต่เราจะเลือกมันออกมาเฉพาะตัวที่มันมีความเป็นไปได้ที่ทำให้กิจการของเราประสบความสำเร็จหรือล้มเหลว นะตรงนี้เราเรียกว่านะคะตัว ปัจจัยนะคะเชิงกลยุทธ์ ซึ่งจะต้องเป็นปัจจัยในระดับ corporate ในระดับกิจการระดับองค์การเท่านั้น ถ้าเป็นปัจจัยในระดับของ industry เราไม่เรียก strategic factor เราเรียกมันว่า key success factor ปัจจัยแห่งความสำเร็จ นะคะหมายความว่ายังไง Key Success Factor ก็คือว่าเป็นปัจจัยที่บริษัทหรือกิจการทุกกิจการ ที่ทำธุรกิจในอุตสาหกรรมนี้ต้องมี ต้องมีคือสำคัญมีความสำคัญต่อทุกกิจการ นะที่อาจารย์เคยยกตัวอย่างว่าถ้าเป็นกิจการที่ผลิตเครื่องดื่ม beverage industry Key Success Factor ของ beverage industry คือเรื่องของ distribution channel ช่องทางการจำหน่าย อย่างอื่นใครจะมีอะไรยังไงก็ตาม แต่ทุกบริษัทนั้นต้องคำนึงถึงตัวนี้ ต่อให้คุณผลิตนะสินค้าขึ้นมา ถ้าคุณไม่มี channel distribution คุณตาย ในอุตสาหกรรมนี้นะคะ อุตสาหกรรมอื่นอาจจะไม่ใช่ตัวนี้ก็ได้ นะนั่นเขาเรียก key success factor ทีนี้ตามที่เราเรียนมานะคะ เนื่องจากปัจจัยภายนอกที่ส่งผลกระทบทางอ้อมเนี่ย เมื่อก่อนเราบอกว่านะคือการที่เราต้องวิเคราะห์ เราเรียก PEST analysis ใช่ไหมคือมีด้านของนะฮะ political legal ใช่ไหมคือด้านการเมืองกฎหมาย นะด้านตัว E ก็คือด้านเศรษฐกิจ economics นะฮะในด้านของ socio cultural ใช่ไหมสังคมวัฒนธรรม แล้วก็ด้านเทคโนโลยีนะคะ เขาเรียก PEST analysis เราต้องวิเคราะห์สภาพแวดล้อมที่ ส่งผลกระทบกับเราทางอ้อม ใช่ไหมฮะ ปัจจุบันใช่ไหมต้องเพิ่มอีกหนึ่งตัวคือ natural environment สภาพแวดล้อมตามธรรมชาติ มันก็เลยไม่เป็น PEST analysis แล้ว บางคนเขาก็เรียก PESTEL ถ้าคุณไปอ่านเจอ PESTEL คือ P E S T ของเราเนี่ยนะเขาเติมเขาก็เพิ่ม natural environment เขาเพิ่มตัว E ขึ้นมาตัวหนึ่งคราวนี้ L โผล่มาจากไหน เขาแยกออกจากมา political legal คือแยกการเมืองกับกฎหมายออกมา การเมืองก็คือ political แล้วก็ตัว L สุดท้ายคือ legal เพราะฉะนั้นบางทีก็จะมีสูตรหรือ มีเขาเรียกว่าเครื่องมือที่เราจะรู้จักกันเนี่ยนะเราบอกเราเคยรู้จักแต่ PEST analysis ตอนนี้ทำไมมันกลายเป็น PESTEL หรือบางทีก็เป็นอะไรนะ STEEP จากเดิมเป็น step PEST เขาก็มาเรียงใหม่ ให้จำง่ายๆใช้คำว่า step แล้วคราวนี้พอเพิ่มอีกตัวก็เลยกลายเป็น steep อ่านะคะ เราก็มาดูว่าเราต้องนะมีการตรวจสอบสภาพแวดล้อมภายนอก ตรวจสอบด้านการตลาดเราก็มีเครื่องมือทางการตลาดที่เราเรียน นะตรวจสอบในเรื่องของ competitor มาดูวิเคราะห์คู่แข่ง ใช่ไหมทำไมต้องวิเคราะห์คู่แข่ง นะเพราะเราอยากได้คู่แข่งตัวจริง สิ่งที่ช่วยทำให้เรารู้ว่าคู่แข่งตัวจริงของเราคือใคร คือวิธีการอะไรเรามีเครื่องมืออะไรในการที่จะวิเคราะห์คู่แข่งตัวจริง นั่นคือการที่เราต้องทำอะไร strategic group ต้องแบ่งกลุ่มอะ ใช่ไหมแบ่งกลุ่มก็คือ ผู้ประกอบการรายไหนที่ฝีมือพอๆกัน ที่อาจารย์เคยพูดอยู่เสมอว่าเราไม่ชกมวยข้ามรุ่น เราต้องการคู่แข่งตัวจริง ในใน industry อาจจะมีเป็นพันๆหมื่นๆบริษัท แต่พอทำ strategic group แล้วจะเหลือที่เป็นคู่แข่งจริงๆของเราอาจจะเหลือ สี่ห้า บริษัทเท่านั้น นั่นคือเราจะได้ไม่ไปแข่งเปะปะไปหมด เราถึงต้องมีการวิเคราะห์ นะ วิเคราะห์คู่แข่งนั้นนะฮะวิเคราะห์รัฐบาล วิเคราะห์ซัพพลายเออร์นะคะ แล้วก็ community รวมทั้ง interest group อันนี้ก็ โดยรวมทั่วๆไปว่าเราต้องวิเคราะห์ นะสภาพแวดล้อมภายนอกต่างๆนะที่ส่งผลกระทบกับเราทางอ้อม ซึ่งแต่ละอันมีเครื่องมือของมันทั้งนั้น นะคราวนี้จากการที่นะฮะมันเยอะมากใช่ไหมเราถึงต้องใช้ตัวนี้กรองเขาเรียก issue priority matrix ใช่ไหมตามที่เราเรียนมาต้องใช้ตัวนี้กรอง นะโดยที่ต้องมาดูว่า นะประเด็นอะไรที่มันนะมีความน่าจะเป็นที่จะเกิดขึ้น นะโดยให้นะคะแนนมันสามระดับให้ให้มากปานกลางน้อย นะแล้วก็ในขณะเดียวกันก็ต้องดูว่าประเด็นนั้นเนี่ย นะมันมีความเป็นไปได้ที่จะกระทบกิจการเรา นะก็ให้สามระดับเหมือนกัน เสร็จแล้วจะเห็นว่าถ้ามันตกอยู่สามช่องนี้ เราเรียก high priority เครื่องมือนี้คือเครื่องมือที่กรองปัจจัยที่มันอยู่รอบตัวเราที่มันมหาศาลเนี่ย ให้มันเหลือเฉพาะอันที่สำคัญสำคัญก็คือ high priority ถ้ามันตกอยู่ในช่อง high priority หมายความว่าประเด็นเหล่านั้นเนี่ย นะเมื่อเราให้น้ำหนักแล้วมันอยู่ในระดับปานกลางถึงมากทั้งสองด้าน เห็นไหมถ้าอยู่ในระดับ medium to high ทั้งสองด้านเนี่ย มันก็อยู่ในช่องสีขาวตรงนี้ เราถึงจะเลือกมันออกมาเป็นปัจจัยเชิงกลยุทธ์ เห็นไหมถ้าสีแดงตรงนี้นะ เราบอกว่ามันเป็นปัจจัยที่สำคัญเหมือนกัน มันเป็น medium priority medium priority คือมันสำคัญเหมือนกันแต่มันยังรอได้ ถ้าหากมันอยู่ low priority ตัดมันทิ้งไปเลย เห็นไหมอันนี้ก็คือเป็นเครื่องมือที่จะกรอง นะว่า ปัจจัยไหนที่สำคัญที่สุดนั้น นะคะเสร็จแล้วเราก็มาวิเคราะห์ใช่ไหมตรงนี้เรายังวิเคราะห์หาตัวอะไร external environment หา O กับ T ใช่ไหมหาโอกาสกับภัยคุกคาม เราก็ต้องมาวิเคราะห์ industry ซึ่งเราใช้เครื่องมือ Five Force เนี่ย นะ Force อีกตัวหนึ่ง Force ที่ห้า ใช่ไหมก็ต้องเพิ่มเข้ามา เพราะฉะนั้นในแต่ละ force เนี่ยใช่ไหมเราก็ต้องสมมุติว่าเราเนี่ยอยู่ข้างในอยู่ตรงกลางเนี้ย เสร็จแล้วเรามีแรงกดดันรอบทิศเลย เราก็ต้องวิเคราะห์มันออกมาว่ามันคือ O หรือ T เห็นไหมก่อนอื่น นะคะเราก็ต้องมากรองก่อนว่าปัจจัยอันนั้นเนี่ย นะ มัน มากระทบเราไหมนะโดยที่กรองจากใช้ตัว issue priority matrix ตัวนั้นเนี่ยนะ แล้วเสร็จแล้วเราก็ถึงต้องมาแยกอีกทีหนึ่งว่ามันคือโอกาสหรือภัยคุกคาม มันสนับสนุน ให้กิจการของเราดีขึ้นไหม หรือมันทำให้เราแย่ลงนะคะ นะนี่ก็นะวิเคราะห์ตรงนี้พวกเราเชี่ยวชาญกันมาก เพราะเราเรียนทั้ง Marketing เรียนในใช้ Five Force Model นะคะแต่ส่วนใหญ่พอให้ทำแล้วก็จะวาดมาแต่โครง และรายละเอียดคุณก็ไม่ค่อยนะคะจะเขียนบอก ตรงนี้นะคะมาถึงวันนี้แล้วต้องใช้เป็น เราต้องใช้เครื่องมือตัวนี้ให้เป็นนะเพราะเป็นการที่เราจะต้องวิเคราะห์สภาพแวดล้อมภายนอกที่ส่งผลกระทบต่อต่างตรง แล้วเราก็ต้องดึงมันออกมาได้ว่านะไอตัวที่เป็น new threat of new entrants นั้นเนี่ยนะคะมีอะไรบ้างนะอันไหนเป็น threat of substitute เป็นภัยคุกคามจากสินค้าทดแทนอะไรพวกนี้หรือบริการที่ทดแทน อันนี้มันมีทั้งหมดห้านะไอตัวเนี้ยที่เมื่อกี้เราต้องวิเคราะห์คู่แข่งเนี่ยเพราะเราก็จะต้องดูว่ามันแข่งกันมากไหม เห็นไหมอย่างที่อาจารย์บอกว่าตัวที่จะบอกให้เรารู้ว่า นะเรากำลังเผชิญกับสภาพที่มีการแข่งขันสูงหรือน้อย ให้ดูที่ profit margin เราต้องกลับไปใช้เครื่องมือทางการเงินดู profit margin สูง แสดงว่ามันแข่งกันน้อย ถ้า profit margin มันน้อยนิดเดียว แข่งกันรุนแรงมาก ใช่ไหมซึ่งตรงนี้มันก็เป็น O หรือ T เงี้ยเราต้องวิเคราะห์ออกมาอีกทีหนึ่ง นะคะจากเครื่องมือพวกนี้แล้วก็วิเคราะห์นะ ว่ามันคือนะโอกาสหรือภัยคุกคามนั้น นะนี้ก็ถ้าเวลาเราทำละเอียดอีกทีหนึ่งเนี่ยนะฮะก็สร้างตารางออกมาจากที่เราใช้เครื่องมือทั้งหลาย แล้วสิ่งที่เขาจะอ่านกันค่าที่เขาต้องการคือตัวนี้นะคะ total weighted score หลังจากที่เราให้คะแนนมัน เราแยกออกมาว่าอันนี้คือปัจจัยที่นะปัจจัยเชิงบวก ที่เป็นปัจจัยภายนอก อะไรที่เป็นปัจจัยเชิงลบใช่ไหมเราก็นะเอามาใส่ไว้ในตารางนี้ เสร็จแล้วเราให้คะแนนให้น้ำหนัก นั่นก็คือว่าปัจจัยเหล่านี้มันกระทบกิจการมากหรือน้อย ถ้ากระทบมากเราให้คะแนนมันสูง ถ้ากระทบน้อย เราให้นะคะแนนมันน้อย โดยไม่ต้องมองว่ามันเป็นบวกหรือลบ รวมแล้วรวมกันแล้วต้องไม่เกินหนึ่ง แล้วมาดูเรตติ้ง เราก็หันกลับมานะตรงกันข้ามว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ยปัจจัยเหล่านี้เนี่ย นะกิจการหรือบริษัทนั้นเนี่ยสามารถที่จะตอบสนองกับปัจจัยเหล่านี้ได้มากน้อยแค่ไหน ถ้าเราตอบสนองต่อปัจจัยเหล่านี้ได้มากเราก็ให้เรตติ้งมันสูงเรตติ้งนี้เขาให้หนึ่งถึงห้า นะ เพราะฉะนั้นตรงนี้เราก็นะคะให้ weight กับ rating นะคะมาแล้วก็เอามาคูณกันกลายเป็น weighted score แล้วก็ตัวรวมนี้จะบอกว่านะบริษัทหรือกิจการของเรานั้นเนี่ยนะสามารถที่จะตอบสนองกับปัจจัยเหล่านี้นะอยู่ในเกณฑ์ไหนเขาให้คะแนนอ่านกัน หนึ่งถึงห้า ถ้าสามขึ้นไปอยู่ในนะเกณฑ์ค่อนข้างดี นะตัวนี้เราทำกันมาแล้วนะคะในที่เราเรียนเนี่ยนะคะซึ่ง เวลาที่นะสอบนั้นถ้าเขาไม่ได้ถามไม่ต้องทำมาเลย นะคะไม่ต้องมาทำว่าฉันรู้อะไรอย่างเงี้ยนะอยากจะบอกนะคะ ไม่ต้องทำมานะคะ นะครั้งหลังที่สอบแก้ไอก็ยังมีคนทำมาอีก นะ อ่านิดนึงนะคะคราวนี้มาดูนะคะ ด้านนะคะ ปัจจัยภายในเนี่ยเราต้องการหา strength กับ weaknesses ใช่ไหม นะหาจุดอ่อนจุดแข็ง บอกอีกนิดนึงคือเรื่องของภาษาอังกฤษเนี่ยนะคะถ้าสมมุติว่านะมันเป็น technical term ถ้าเราจำมันได้ เราเคยใช้มันคล่อง นะแล้วเราเขียนไม่ได้ถูกต้องกรุณาเขียนมามันเพิ่มเพิ่มมูลค่าของคำตอบของคุณ แต่ถ้าไม่แน่ใจกรุณาอย่าเขียน คืออ่านมาบางทีจะจบแล้วนะเจอแล้ว มันมันแบบกลายเป็นแบบจะให้คะแนนมากๆเห็นแล้วเอ้าทำไมเขียนอย่างนี้ Stability นี่ไม่รู้มาจากไหน เอา star ของ บี ซี จี มาบวกกับอะไรอย่างเงี้ย คือจำได้งูงูปลาปลาเอามาใส่หมด ถามถาม issue priority matrix ก็เอา บี ซี จี มาตอบเอาอะไรอย่างเงี้ยคือจำอะไรได้ฉันก็ใส่เข้าไปอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ก็ต้องคิดให้ดีก่อนนะคะก่อนจะตอบนั้นเพราะเพราะว่าเวลามันน้อยด้วย ก็พูดถึงนะการวิเคราะห์สภาพแวดล้อมภายในหา นะจะหาจุดแข็งนะคะกับจุดอ่อนหรือจุดเด่นจุดด้อย ถ้าเป็นจุดแข็งนั้นก็คือเป็นสิ่งที่ก็ถือว่านะ มันเป็นสิ่งที่นะถือว่าเป็นทรัพย์สินเนี่ยที่จะบูสต์ก็คือจะช่วยส่งให้ไอ้ความสามารถทางการทำกำไรมันได้มากขึ้น แต่ถ้ามันเป็นจุดด้อยนะคะเขาบอกว่ามันเหมือนเป็นหนี้สินมันเป็นตัวถ่วงอะนะมันเป็นทำให้เราเนี่ยนะมีความสามารถในการทำกำไรเนี่ยนะคะได้น้อยลง การนี้การวิเคราะห์สภาพแวดล้อมภายในเนี่ยนะฮะ มันก็เหมือนกับการที่เราวิเคราะห์สภาพแวดล้อมภายนอก นะซึ่งตรงนี้นะคะก็ทำให้ เราสามารถจะสร้างความได้เปรียบเชิงการแข่งขัน อย่างยั่งยืนนั้นเนี่ยนะคะแล้วก็ เป็นตัวที่นะคะเราจะสร้างตัว business model เราใช้ internal analysis เนี่ยนะคะ เราใช้ปัจจัยภายในการจะสร้างตัว business model เมื่อกี้ที่อาจารย์บอกว่า เราอยากจะรู้ความลับ ของคู่แข่งว่าเขาทำยังไงกิจการก็ถึงประสบความสำเร็จให้ไปหา business model เขาให้เจอ ใช่ไหมที่เมื่อกี้อาจารย์บอกทุกคนก็พยายามสร้าง business model ตัวที่ทำเงินให้เขาอ่ะเขามีวิธีการหาเงินยังไง นอกจากดูไอ้ตัวปัจจัยภายในของเขาใช่ไหมคะเขาก็ต้องมาดูว่าสภาพแวดล้อมภายนอกเนี่ยมันเอื้ออำนวยไหมเช่นโอกาสมันเปิดให้เขาทำอย่างนี้ นะ นะนั่นก็คือนะคะตัวที่เราพูดถึง business model เมื่อกี้ อ่ะคราวนี้มาดูนะคะว่า อาจารย์จะข้ามตรงนี้ไปนะฮะ นะว่าเวลาที่เราใช้ปัจจัยภายในในการที่จะสร้าง นะ เราก็น่าจะต้องมาดูว่า สิ่งที่เราจะต้องคำนึง ถึงเวลาที่เราพูดถึง ตัวสภาพแวดล้อมภายในคือเราต้องค้นหาให้เจอว่าอะไรคือ competency ของเราใช่ไหมยังจำได้นะคะ competency คืออะไร นะภาษาไทยเราแปลว่าสมรรถนะ นะบางคนก็แปลศักยภาพอะไรก็ตาม นะ competency ก็คืออะไรก็ตาม ที่เราทำได้ดีที่สุด เราจำภาษาอังกฤษนะคะง่ายนิดเดียว something that you do exceedingly well นะอาจารย์บอกดูตัวอย่างง่ายๆบอกทำกับข้าวเป็นไหมเป็นตกลงทำอะไรอร่อยที่สุดทอดไข่เจียว นี่คือ competency บริษัทเราทำอะไรเยอะแยะไปหมด แต่เราบอกว่าแล้วอะไรล่ะที่มันเด่นที่สุดที่เราทำได้ดีที่สุดหรืออะไรที่เราถนัดที่สุดอันนี้คือ competency เราต้องหาตัวนี้ให้เจอ นะเพราะว่าเราจะต้องมาดูว่าเมื่อ competency อันนี้เป็นสิ่งที่เราทำได้ดีที่สุดแล้วคนอื่นไม่มีคนอื่นทำไม่ได้ใช่ไหม คราวนี้มาวันหนึ่งคนอื่นเขาก็อาจจะทำได้เหมือนเรา เราก็ต้องเอามาเปรียบเทียบว่าสิ่งที่เขาทำกับสิ่งที่เรามีหรือสิ่งที่เราทำนั้นใครดีกว่ากัน ใครเหนือกว่ากัน ใช่ไหมเพราะฉะนั้นตัวที่นะคะ จะกรอง นะว่าอะไรดีอะไรที่เรานะคะด้อยอะไรอย่างเงี้ยนะคะตรงนี้เราก็มีเครื่องมือในการที่จะค้นหาใช่ไหมหาตัว competency นั้นที่เราเรียกอะไร Value Framework หรือเปล่า ใช่ไหมเป็นตัวที่เราจะต้องค้นหาว่าอะไรคือ สมรรถนะนะ ที่นะเรามีอยู่แล้วเมื่อเปรียบเทียบกับคนอื่นมันเป็นสมรรถนะที่เราเหนือกว่าเขาเราเรียกตัวนี้ว่า distinctive competency สมรรถนะที่เหนือกว่าคู่แข่ง มาที่เราบอกว่าเราเอ่อ นะทำ เบเกอรี่อย่างเงี้ยนะฮะเราทำขนมวันนี้อร่อยที่สุด เมื่อเทียบกับเขา มีคนอื่นทำได้เหมือนเหมือนเราวันวันตอนแรกไม่มีใครทำเลยเราเราบอก